พี่แซคครับวันนี้จะพาพี่แซคกับคุณผู้ชมเนี่ยไปกินเตี๋ยวโมจิ
เตี๋ยวโมจิอะไรเชฟ
นั่นแหละพี่
มันยังไงโมจิมันขนม
อ่ะฮะ
เตี๋ยวอะไรมันจะเกี่ยวข้องยังไง
นี่เลยเขาแบบว่าเขาทำออกมานี่แบบแหวกมาก
อ่าฮะ
เขาอธิบายตอนนี้เนี่ยพี่อาจจะไม่รู้หรอกเป็นไงไปดูกัน
ต้องไปดูก่อนใช่ไหมไป
ครับ
ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปโฟกัสความอร่อยที่ร้านนี้ฉีกไอเดียโมจิของหวานมาทำในรูปแบบนี้ โมจิที่ว่านี้เขาฉีกไอเดียขึ้นมาใหม่ ดีไซน์ในรูปแบบซุปเตี๋ยวโมจิ ที่เป็นการสร้างสรรค์ผสานความนุ่มหนึบของโมจิ โดยที่ create ตัวโมจิให้เป็นของคาว ไส้ด้านในที่ปกติจะเป็นถั่วแดง ก็จะใช้ความแหวกเปลี่ยนเป็นไส้หมูสับปรุงรสแล้วแหวกแนวขึ้นอีกเวลด้วยการให้กินคู่กับซุปกระดูกหมู ที่มีความ light ให้รสสัมผัสที่อ่อนโยน แต่ทรงพลังในความกลมกล่อม เสริมด้วยกลิ่นอายสุดหรูของเห็ดทรัฟเฟิลที่ฟลุ้งกระจายตั้งแต่คำแรกที่ซด แถมยังเข้ากันอย่างลงตัวกับเนื้อโมจิที่เด้งดึงราวกับละลายในปาก แต่ยังคงความนุ่บหนับไว้อย่างพิถีพิถันทุกคำที่ลิ้มลอง จะพาคุณเดินทางเข้าสู่โลกใหม่ของโมจิ ที่ไม่เพียงฉีกกฎโมจิแบบขนมหวานแล้ว แต่ยกระดับเป็นประสบการณ์แห่งรสชาติใหม่ที่คุณไม่อาจลืมได้อย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว อีกหนึ่งศิลปะแห่งการปรุงรสชาติอาหารที่จับเอาอาหารคุ้นเคยอย่างโมจิมาตกผลึกให้ได้รสชาติในอีกรูปแบบยังคงรูปทรงและหน้าตา แต่ซ่อนความแหวกแปลกใหม่ให้กับการกินโมจิในรูปแบบนี้ไปตลอดกาลเลยล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก 360 องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ย